ข่าวลงในเน็ตว่ามีณเดชน์กิ๊กกับนักนักนักแสดงคนหนึ่งอยู่ ซึ่งเขามีแฟนแล้วหลายคนก็เลยพุ่งเป้ามาที่เรา
ค่ะค่ะ อ๋อ
ยังไงคะ
ค่ะ ไม่ใช่เลยค่ะ
เออ
ค่ะแต่ว่าคือเต้าไม่ต้องพูดแต่ว่าทุกคนคงรู้ว่าไม่ใช่อะค่ะเพราะว่าคือ ไม่รู้ดิไม่ใช่อ่ะ
จะเรียกว่า
ไม่รู้จะบอกยังไง
หรือขำดีคะกับข่าวนี้
ขำๆค่ะไม่มีอะไรค่ะ
เออ
เคยได้ยินกระแสข่าวมาก่อนหน้านี้ไหมครับ
เคยได้ยินค่ะเคยแบบมีใน
อ่า
อินสตาแกรม อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ขำๆอะค่ะ
อ่า
อืมอย่างได้ร่วมงานกันพี่ณเดชน์มี take care อะไรเราเป็นพิเศษหรือเปล่าคนเลยมองว่าแบบกิ๊กกัน
อืมอุ้ยเขาเขา take care ทุกคนอยู่แล้วค่ะคือไม่ใช่แค่แต้วแบบทีมงานทุกคนผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยคือเขาแบบ
อืม
take care ทุกคนเขาเป็นแบบคนที่ชอบแบบ service mind อ่ะช่วยช่วยคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยจริง
อย่างถ่ายกับซีรีส์ได้เจอกันบ่อยไหมคะเพราะว่าเหมือนไม่ได้เล่นด้วยกัน
เราได้อ่ะ
ๆอ๋อเจอค่ะ
อืม
เพราะว่ามันมันมีซีนที่ต้องแบบเข้ากันหลายๆคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเจอทั้งณเดชน์ทั้งยาย่าทั้งโอ้ทั้งแบบเยอะเลย
อืม แล้วส่วนตัวเราเคยได้คุยข่าวนี้กับณเดชน์บ้างหรือยังอะครับ
ไม่ได้คุยเลยค่ะ
แล้วก็แฟนเราล่ะคะ
อืม อ่าพี่ต้นจะเข้าใจผิดไหม
อ๋อ ก็ก็คุยเล่าให้พี่ต้นฟังค่ะ
อืม
อืม
เขาก็แบบเฮ้ยเหรออะไรอย่างเงี้ยมีอย่างงี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
พี่ต้นว่าไงบ้างแบบน้อยมี
ไม่ค่ะเพราะเขารู้ว่ามันแบบขำๆอยู่แล้ว
เออน้อย
อืมพี่เขามีระแวงเราบ้างไหมอะครับ
อืม
ไม่ระแวง
เออ
มีแซวไหมคะว่าเอ้ยจริงไหมอะไร
ไม่มีค่ะ
พี่ต้นกับณเดชน์ได้เคยเจอกันไหมคะแต้ว
อืม
เคยค่ะแบบแวบๆอะค่ะ
อืมอืม
อืม
คุยกันปกติ
ก็ดีค่ะเขาเขาก็แบบยังชมณเดชน์เลยค่ะว่าแบบโอ้โห
อืม
อืม
หล่อมากอะไร
สำหรับเออ
อืม
สำหรับเราพอมีข่าวมาเราได้คุยกับณเดชน์ยัง
ไม่ได้คุยเลยค่ะ
เออเออเออจะมีการไปคุยไปเคลียร์กันไหมว่าเฮ้ยเรามีข่าวด้วยกันนะอะไร
อืม
อ๋อไม่มีค่ะ
อืมอืมอืม
อืมพอมีข่าวออกมาแบบนี้กลัวแฟนคลับของณเดชน์ยาย่าจะ anti เราไหมคะเพราะว่าเออ
เข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
หลายๆคนเขาจะแบบ
เออ
อืมไม่กลัวค่ะเพราะว่าเราเรารู้ว่าทำอะไรค่ะ
ค่อนข้าง อืม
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 แต้วคะเห็นช่วงนี้สวีทหวาน
อ่า
อ๋อเหรอคะ
เออ
ก็ไม่นะคะ <laughs> แค่แบบถ่ายรูปด้วยกันเฉยๆค่ะ
มีคนเข้าไปแซวเยอะไหมครับพวกแฟนของแฟนคลับ
เออก็ไม่ไม่ได้แซวอะไรค่ะก็เข้ามาแบบน่ารักนี่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามสไตล์
อ่า
ล่าสุดเห็นไปดูหนังด้วยกันด้วยค่ะ
ค่ะก็มาดูที่เนี่ยแหละค่ะ
กี่ปีแล้วคะแต้วกับความ
เอ่อเก้าปีค่ะ
มันหวานขึ้นมันหรือมันคงที่หรือมันยังไงไหม
ก็เหมือนเดิมค่ะ
อืม
ค่ะ
ทางฝั่งครอบครัวมีการเร่งไหมให้แบบเฮ้ย
อืมไม่ไม่ไม่
ปองดวงกันปองดองกันได้แล้วอะไร
ไม่เลยค่ะยังเด็กมากเลยค่ะ
อืมอืมแต่อย่างฝั่งนู้นเหมือนเป็นครอบครัวคนจีนเนาะเขาแบบอยากจะให้แต่งงานหรือเปล่า
อ๋อไม่ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่เร่งเลยค่ะคือยังเด็กมากทั้งคู่เลยค่ะ
อืมอืมอืม
พี่เขาไม่มีเกริ่นๆบ้างเลยอะคะ
ไม่ค่ะ
อืม
ไม่ค่ะ
ส่วนตัวเต้า
โนค่ะ
ส่วนตัวเต้าเต้าวางแผนไว้ว่าอีกกี่ปีอยากจะแบบมีครอบครัว
อ๋อไม่ไม่ได้คิดเลยค่ะเดี๋ยว
อืม
ต้องเจออะไรอีกเยอะค่ะ
อืมอย่างต่อจากนี้เขาได้เข้าวงการแล้วกลัวว่าเขาจะแบบมีสาวๆเข้ามารุมไหม
อืมอืมไม่ไม่กลัวค่ะก็รอรอดูไปเรื่อยๆค่ะว่าเป็นยังไง
กลัวเวลาที่มีให้กันมันจะน้อยลงไหม
อืม ไม่นะคะ เพราะว่าคือเท่าที่ตอนนี้ก็ต่างคนต่างทำงานก็ไม่ได้เจออะไรกันเยอะ เราก็ไม่ได้แบบว่าต้องการเวลาอะไรมาก
เออเรามีให้คำแนะนำเขาไหมแบบว่าชีวิตในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ค่ะ เราก็คือก็ยังเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้แบบว่าโหเชี่ยวชาญเลยขนาดนั้น
อืม
อืมเขาเกรงไหมแบบกับการที่จะต้องมาเป็นนักแสดงด้วยอะไร
ยืนยัน
เออ
อย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ก็ไม่นะคะ เพราะว่าคืองานเขามันก็ไม่ไม่ เป็นเหมือนแบบ comedy อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเป็นอารมณ์อารมณ์ดีชิลๆมากกว่าค่ะเขาก็ดู happy กับการทำงานค่ะ
อืม
ยืนยันว่าความรักกับกับพี่เขา
ค่ะ
ยังหวานดีอยู่นะ
happy ยังเหมือนเดิมนะคะ
ดีค่ะ โอเคค่ะ